ลำไยไหทองคำเปิดไลฟ์ชี้แจงทุกข้อสงสัยแบบแซบชัดจัดเต็ม หลังมีประเด็นดราม่าคลิปหลุดกับบอส โดยเธอย้ำชัดว่าคลิปที่มีจริงนั้น ไม่ได้โป๊เปลือยเป็นเพียงโมเมนต์ส่วนตัวที่อยากเก็บไว้ดูแค่สองคนส่วนเรื่องที่มีคนถามว่าพี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าลำไยตอบตรงๆว่า ต้องแยกให้ออกระหว่างดีกับถูกใจ คนดีเราอาจจ้างได้อย่างแม่บ้าน เราจ้างมาทำงานบ้านได้ แต่บางโมเมนต์บางหน้าที่มันแทนกันไม่ได้จริงๆ เช่น เรื่องความสัมพันธ์ และการเข้าสังคม นอกจากนี้ลำไยยังบอกด้วยว่าประเด็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ได้เคลียร์และขอโทษกันไปตั้งแต่ 7 เดือนที่แล้ว แต่สาเหตุที่มีข่าวต่อเนื่อง เพราะเกี่ยวกับเรื่องเงินเท่านั้น ส่วนคำถามที่ถามว่าบอสดีไหม เธอตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า คนเราดีไม่100%ขนาดตัวเราเองก็ยังมีดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ตามอารมณ์ ตามสถานการณ์ในแต่ละวัน ซึ่งแต่ละคนก็ดีต่างกันไปอยู่แล้ว ท้ายสุดลำไยพูดติดตลก และยืนยันว่าคลิปที่มีเป็นเพียงเรื่องส่วนตัวเธอแค่ขอให้หยุดเอาคลิปปลอมๆหน้าเหมือน หรือคลิป AI มาตัดต่อแล้ว เอาไปเผยแพร่พร้อมฝากข้อความแบบฮาๆว่า ถ้าจะตัดต่อช่วยให้หน้าอกดูดีๆหน่อยได้ไหมขอแบบตรงปกลำไยปิดท้ายว่า ตอนนี้ทุกคน move on และแฮปปี้กันหมดแล้ว ชีวิตต้องเดินต่อไปทำงานได้ปกติทุกอย ห้างเรื่องอดีตก็คืออดีตนั่นเอง